สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะเป็นเจ้าภาพนะคะ เลี้ยงครอบครัวลุงคิดนะคะ ด้วยอาหารไทยนะคะ ร้านนี้ป้าเพชรซี่ก็เคยมากินกับลุงคิดไปแล้วเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ ที่แบบว่ากินเกลี้ยงจานจริง ๆนะคะ เพราะว่า ร้านเขาอ่ะ ดูดีใหญ่นะคะ เพราะว่า <coughs> โอ้โทษทีค่ะ พอดีฝนตกทั้งวันเลยค่ะฝนตกแบบทั้งวันเลยนะคะ ไม่หยุดเลย แบบอย่างนี้ทั้งวันเลยค่ะ เราก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยค่ะ วันนี้ นี่เรามาก่อนครอบครัวลุงคิดเพราะว่าเราต้องมา แต่เราจองโต๊ะไว้แล้วตั้งแต่วันนั้นนะคะแปดที่นะคะ เราก็เลยจะต้องมาสั่งออเดิร์ฟส่วนอาหารหลักก็ให้เขาสั่งตามชอบของเขานะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็ขอเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ไปดูแลเรื่องโต๊ะอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ว่ามุมโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ทางร้านก็ น่าจะจัดให้เราแบบว่าโอเคนะคะ ก็นี่ค่ะ ดูนะคะเป็นค่ะเพราะฝนมันตกแล้วมันไปไหนมาไหนไม่สะดวกเลยค่ะ แล้วมันหนาวนี่ค่ะ ร้านก็อยู่ข้างหน้าเราเนาะ อาหารอร่อยนะคะ อาหารอร่อยแล้วก็ ร้านใหญ่ โอ้โห แต่แบบรถแทรมนี่แบบวิ่งไม่หยุดเลยนะคะ แบบช่วงเย็นค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะ เขาจัดโต๊ะให้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าพ่อลุงคิดเขาหูไม่ดีแล้วเขาจะไม่ชอบเสียงดังนะคะ เราก็เลยขอเป็นโต๊ะตรงนี้ก็จัดให้ตามที่นั่นเลยนะคะ ที่ขอเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศคิดก็นั่งรอนะคะ เดี๋ยว ก็น่ารักค่ะ แล้วก็ น้องที่ทำงานก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยนะคะ บ้านเราเองค่ะ เราคุยได้ค่ะ ก็ปาเปซี่ก็จะนั่งตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะนั่งตรงนี้ โอเคนะคะ ขอคุยกับลุงคิดก่อนนะคะ เรื่องอาหาร นี้นะคะ พ่อกับแม่ก็มาก่อนแล้วนะคะ ก็เหลือครอบครัวน้องชายลุงนะคะ แม่บอกว่าฝนตกทั้งวันเลยไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ครอบครัวเราก็มากันครบแล้วนะคะ ส่วนตัวร้ายไม่รู้เดินไปไหนค่ะ น่าจะไปห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ มากันครบหมดแล้วนะคะ ตัวเล็กก็อยากจะเล่นนะคะ You enjoy my dear? Yeah, คิดบอก yeah, enjoy.
Ja, ich will es probieren, es ist mega fein.
ก็นี่นะคะออเดอร์ที่เราสั่งมานะคะก็เป็นไก่นะคะ วันนั้นที่ป้าเพรชชี่มากับลุงคิดแล้วถูกใจเขาจัดหน้าร้านค่ะ เป็นตะกร้านะคะ แล้วก็สเต็กค่ะ ครอบครัวลุงก็จะชอบกินไก่แต่พ่อเขาไม่กินนะคะ ลืมไปว่าพ่อไม่กินไก่
Was nimmst du?
ตอนนี้นะคะลุงคิดก็จะออเดอร์ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะน้องสะใภ้ก็ดูเมนูอยู่นะคะ ดูเมนู
So, jetzt geht's noch ums Trinken. Was hat deine Mami? Ah, du willst ein Cola? Eis. Gell?
เมย์เขาก็กำลังคุยกันอยู่นะคะว่าจะสั่งอะไรกันดีนะคะ ร้านก็ชอบกินไก่สเต็กนะคะ มากกว่าไก่ ปีกไก่นะคะ Little boy เขารักลุงเขาค่ะตัวเล็กอะ ก็นี่นะคะที่ทางร้านตำนานไทยนะคะ ก็มีพี่คนสวยนะคะเขาทำขนมครกบ้านเราด้วยค่ะ ขายเท่าไหร่นะคะต่อจาน
ค่ะจานละ10 บาท
จานละ10 ฟรังก์นะ
มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะ
มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะ นี่คือของหวานหลังจากกินอาหารเสร็จนะคะ สั่งได้เลยนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ค่ะ
ทำทุกวันไหมคะที่นี่
ทำเฉพาะวันเสาร์ค่ะ
เฉพาะวันเสาร์ใช่ไหมคะ วันเสาร์นี้จะมาที่นี่เลย
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวว่าไปซี่ต้องลองแล้วนะคะ เมื่อกี้คุณพี่ให้ไปชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปชิมที่โต๊ะนะคะ เดี๋ยวหลังอาหารก็จะสั่งให้พ่อปู่แม่ย่าลองชิมดู
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาสั่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้คือแขกเยอะมาก
นี่อยู่เมืองไทยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็จะบินกลับแล้วค่ะ
อ๋อมาเมืองอ๋อมาเที่ยวเหรอคะ
มาเที่ยวใช่ค่ะ มาเที่ยว
อ๋อ
มาเที่ยวค่ะ
แล้วบินกลับเมื่อไหร่คะ
ก็นี่แหละค่ะ ประมาณวัน อาทิตย์หน้านี่แหละค่ะ วัน
อ๋อนี่พักอยู่โรงแรมเหรอคะ
ชักพักอยู่โรงแรมอยู่ค่ะ
อ๋อมาเที่ยวเหรอคะอ๋อไม่ได้คนที่นี่
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
คุณพี่อยู่ที่นี่หรือว่าไงคะเนี่ย
อะไรคะ
คุณพี่อยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
อยู่ที่นี่
หลายปีแล้วมั้งคะเนี่ย
30 กว่าปี40 กว่าปีแล้วค่ะ
อุ้ย อ๋อ
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาสั่งค่ะ เดี๋ยวสั่งให้พ่อปู่แม่ย่าลอง
ค่ะ
ค่ะ ก็นี่นะคะ เมื่อกี้คุณพี่เขาให้มาชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็หลังจากทานอาหารหลักเสร็จนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้สั่งอาหารหลักไปนะคะ ตอนนี้ก็คือ ยังดื่มแล้วก็คุยกันอยู่นะคะ เดี๋ยวอาหารหลักเสร็จก็ป้าเพชซี่ก็จะลองสั่ง ขนมครกนะคะ จากคุณพี่น่ารักมากเลยนะคะ เมื่อกี้ถามชื่อไปคุณพี่ก็เหมือนคุณพี่เขาไม่ค่อยได้ยินนะคะ เพราะว่าเสียงในร้านค่อนข้างจะดังนะคะ ขอชิมก่อนนะ เห็นมีข้าวโพดด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรสชาติธรรมดานะคะ อุ้ยเขาทำอร่อยค่ะ อันนี้ไม่รู้เป็นไส้อะไรค่ะ แต่หอมมาก หอมมันนะคะ เดี๋ยวจะสั่งมา2จานเลยค่ะ แบบมีข้าวโพดด้วยแล้วก็แบบ ไม่มีข้าวโพดแบบเนี้ย แบบที่ป้าเพชซี่กินอยู่ค่ะ อร่อยมากๆ ร้อน Very good. After good I order this for everybody can try. น้องสะใภ้บอกโอ้ยดี อยากลอง ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ รอดูหน้าอาหาร เมนูหลักของแต่ละคนนะคะ ว่าเขาจะสั่งอะไรกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เมนูของน้องสะใภ้นะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง อุ้ยจานใหญ่มากเลยนะคะ จานใหญ่จริงๆค่ะ โอ้โหควันมาเลยค่ะ สั่งแบบเดียวกับลุงคิดค่ะ เนี่ยค่ะ ลุงคิดก็สั่งเหมือนกันนะคะ แล้วน้องชายก็สั่ง คะน้าหมูกรอบค่ะ คะน้าหมูกรอบนะคะ ส่วนหลานสาวรู้สึกจะสั่งผัดไทยไก่ไปนะคะ ส่วนตัวเล็กขอเป็นข้าวเปล่าอย่างเดียว เขาเป็นคนกินยากค่ะ เขาชอบกินข้าวเปล่าอย่างเดียว มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อาหารมาละ อาหารมาแล้วนะคะ ผัดไทย ผัดว้าว นี่ค่ะ ผัดไทย big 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 จานนะคะ big plate นะคะ ก็น้องสะใภ้ก็ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเนาะ ต่างชาตินะคะ ก็จะชอบนะคะ โอ้น่ากินมาก ส่วนของป้าเพชรซี่นะคะ ลาบเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นลาบกาบกาบค่ะ ลาบเป็ดค่ะ ลาบเป็ดเวอร์วังค่ะ ลาบเป็ดเวอร์วัง อลังการ อุ้ย อ๋อ เขารื้อมาเพื่อเขาจะถ่ายภาพนะคะ ก็ตอนนี้รู้สึกทุกคนจะได้ อาหารกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ enjoy กันนะคะ
Ja, es gibt gar noch nicht.
Für dich auch, gell?
Ja, genau.
Komm nur darüber, hä? Oder was noch Reis?
ก็
Und jetzt,
มาแล้วนะคะ
Navin, du her sitzen bitte. So alle her schauen. Tschüss, Navin, du die Finger runter.
นี่น้อง สะใภ้ก็ถ่ายภาพครอบครัวอยู่นะคะ
Navin, Finger runter. Nein, du sitzt Navin.
ลูกชายก็แลบลิ้นใส่ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มากินกันเลยนะคะ รองกันเลย ลาบเป็ดค่ะวันนี้ เผ็ดมาก เผ็ดกว่าวันนั้นอีกค่ะ Spicy เหรอ อุ้ยเผ็ดเหรอ ทำไมเผ็ดอ่ะแต่ก็ใส่พริกลงไปในนั้นนะคะ โอ้ โอ้ยวันนี้เผ็ด You can eat.
Yes, I can eat.
Think you
When I start to
You can order ไข่เจียว
No, it's okay. Great.
อุ้ยเผ็ดจริงๆหรือเป็นเพราะเราไม่ค่อยได้กินเผ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ You can eat.
I don't. <laughs> You see it after.
อร่อย วันนี้แซ่บกว่าวันนั้นเยอะเลยค่ะ
Ja, also ich muss merken, ich bin es nicht mehr gewöhnt. Ja, ich bin es nicht mehr gewöhnt. Ja. Ich bin es eben nicht mehr gewöhnt. Ich meine, früher habe ich die ein bisschen angefangen mit, eigentlich immer noch, aber ich überlebe es. Und ich merke das.
หลานใจกินข้าวเปล่าจริงนะคะข้าวเปล่าอย่างเดียวเลย You only rice lady?
Hmm?
Eat rice only. Nothing? Not
No, we won't try anything.
Not ไข่
Wie willst du nicht?
อุ้ยลาบเป็ดวันนี้นะคะ เผ็ดกว่าน้ำตกวันนั้นอีกอะเยอะเลย
Du musst die spanische Whisky ein bisschen überluften. Oh, ich glaube, er hat es vergessen. Kannst du mal winken, soll ich mit dem Sami Soße? Ich glaube, er hat es vergessen. Aha.
Das heißt in Thailand. In der Schweiz ist es so, aber in Thailand ist es
Was heißt, was ich so mache?
So oben.
Sweet and sour sauce. Brauchst du noch Teil?
Nein, nein, ist okay. Komm ohne neutral.
What sauce? Sweet sauce?
He wants sweet and sour sauce, and we tell him, but I think he forgot. Ja, merkst du es dann?
ให้นะคะคุ้มราคามากๆเลยค่ะจานใหญ่
Hm?
Ich bin der Maoris.
I see first time I see
Hmm?
why them have chili make like
There's a lot of chili in it.
Yeah, อร่อย อันนี้ค่ะ ปกติอ่ะ ผัดไก่เม็ดมะม่วงเนี่ยเนาะ เขาจะใส่พริก พริกทอดเนาะแต่นี้เขาตำพริกลงไปเหมือนผัดกะเพราอะค่ะ มันก็เลยทำให้น้องสะใภ้ก็เผ็ด
Mindestens 10 Minuten.
Thank you.
Vielleicht eben
Hm?
Spicy.
Das ist Sweet Chili, nicht sweet and sour. Ist das?
เผ็ด
Dann ist es ohne Soße, wenn es zu scharf ist noch nicht.
Was?
Nein.
I love Thai basil.
Nicht zusammen.
Basil
Der noch weniger.
Thai? How you tell that?
Mit Chili.
ใบโหระพา
Das ist so.
So good, so good taste.
Smell and this peppermint.
Ah, yeah, peppermint. Yeah.
In you have to
Yeah, we have peppermint. Yeah.
outside you balcony.
Thai Brokkoli sagen sie, ja. Thai Brokkoli sagen sie.
ค่ะ น้องสาวเขาชอบใบโหระพาค่ะแล้วทีนี้ป้าเพชชี่ก็เลยให้ดู ใบสะระแหน่ ถามเขาว่าเขาปลูกไว้ไหมตรงระเบียงบ้านเขาก็บอกมีปลูกไว้อยู่ You can eat, you can
No, it's okay. It's okay. Great.
มันเผ็ดมากค่ะ น้องสะใภ้ก็กินไม่ค่อยนั่น Can change no problem.
No, it's good.
You want more rice?
Yeah, I take it off.
You can change the box for rice.
It's okay. It's spicy, but
Yeah. This is
yeah, it's spicy.
make you not spicy too much.
Yeah, but it's okay. It's not that spicy that it.
You have to put a lot rice make you not spicy.
Ja, klar. Google weiß ja, dass Werbung möglichst viel geklickt wird. Darum zeigen sie ihren Kindern Sportwerbung an, weil sie wissen, dass du in Sport interessiert bist. Ja.
Ja,
Verlauf
ja.
Verlauf ist trotzdem speichern. Ich kann das in meinem Google-Konto machen. Also könnt ihr Werbung über Google-Konto.
Eat a lot today.
กินข้าวเปล่าเก่งมาก You need more rice? You have a lot.
อันนี้นะคะ ขนมหวานของเรานะคะ คุณพี่เขาก็ จะจัดไปส่งไปเสิร์ฟแบบร้อนๆเลยนะคะ 3 จานเลยค่ะ จานแค่10 แฟรงก์เองนะคะ ไม่แพงด้วยนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ ที่ร้านตำนานสยามนะคะ จะเจอคุณพี่เขาตรงนี้เลยค่ะ จุดนี้จุดของคุณพี่เลยค่ะ ใครมา <laughs> แย่งนางไม่ได้นะคะ จุดนี้ค่ะ ทุกวันเสาร์นะคะ จะได้กินขนมครกร้อนๆเลยนะคะ ใครที่อยู่ที่ สวิตเซอร์แลนด์ที่ซูริกนะคะ ก็แวะมาที่ร้านตำนานสยามได้เลยนะคะ มาวันเสาร์จะได้กินขนมครกด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าเพชชี่ก็ขอไปดูนะคะ ครอบครัวคุณคิดเขาน่าจะชอบนะคะ เขาไม่เคยกินนะคะ ไม่เคย คิดว่าเขาน่าจะชอบกันค่ะ นี่ค่ะ ให้ไม่ใช่น้อยๆนะคะ 10 กว่าชิ้นนะคะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ แขกเขาเยอะมากเลยค่ะร้านนี้ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ รอขนมครกพี่เขาน่ารักมากๆเลยค่ะ ป้าไปซี่ชิมไปแล้วอร่อย คิดว่าครอบครัวลุงคิดน่าจะชอบค่ะ ลูกค้าเขาเยอะนะคะ ทั้งคนไทยทั้งคนเวียดนามทั้งต่างชาติเนี่ยเยอะมากเลยค่ะมาที่นี่
Immer jung, er ist auch speziell. Er ist nur
นี่มาแล้วนะคะ ขนมครก
Korn.
With coconut
Nicht extrem süß.
เออ
Nicht extrem süß.
เอ อ
Das Korn und das Grüne ist.
เออ
Was ist das Grüne?
เขาถามว่าคืออะไรกันนะคะเขาก็งงกัน
Frühlingszwiebeln. So jetzt.
Have coconut and อะไรนะแป้งอ่ะ powder. Yeah, you try, very good.
Ah, it's warm.
Yeah, but hot. Have to eat hot. Have to eat hot. เออ อ่ะดูหลานสาวกินค่ะ
Also meine sind mega heiß. Hast du auch grünes Zeug drin?
อือฮะ
Ja, sie sind mega heiß. Schau mal.
Yeah, just to make finish. Make finish แล้วจะ hot.
Was ist denn das?
Want to try?
Ist das Heißsäckchen?
Yes. บอกไม่เอา
Du kannst da wieder unten durch. Gehst zum Grosspapi und du kannst mal eins probieren.
พาไป ซีลอง
Aber sie sind noch heiß, Navin. Achtung!
Yeah, but hot เลย เพิ่งทำเสร็จนะคะ ตอนนี้ป้าไปซีไปคุยด้วยค่ะ ไอ้ก่อนหน้านั้นที่ว่าสามจานนะเขาไปให้คนอื่นค่ะเรานึกว่าเป็นโต๊ะของเรา
Ja, so gibt es zwei Sachen.
อืม
You make what? You make for all the restaurant.
What you sell?
Huh?
Sell one จาน one จาน
You know? Was? Ist das Sturmburg?
Wieso? Wieso wir in 5 Minuten vorbei sind? Ah, aber weißt du, ich möchte ein bisschen näher. Du kannst noch ein bisschen näher kommen. Nein, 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 nicht. Es ist Fetzen und Jodmalen.
So and not หวาน Yeah. คือ คุณพี่เขาใส่ มะพร้าวเยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่หวานไม่หวานเวอร์ แบบมันนะคะ
So, jetzt nehme ich noch eins mit dem Nüssli. Sie sind geschmacklich wirklich ein bisschen viel, aber
พี่ก็ทำอร่อยมาก
neues Zeug kennenlernen. Was ist denn das aussen dran?
Good นะ Not so much sweet.
No, not so sweet.
เออ
Huh?
<laughs>
It's funny then the green one, you put them in the salt food and not in the sweet.
Yeah, but this food the sweet, but Have to put this for smell. I don't know why to. น้องสะใภ้เขาช่างสังเกต You very good for observe. Yes. น้องสะใภ้ช่างสังเกตมากเลยนะคะเขาบอกว่าปกติก็เห็นแต่ต้นหอมใส่อาหารคาว แต่นี่เขาเห็นต้นหอมมาใส่ใน ของหวาน มันแปลกดี แต่มันก็เข้ากัน I got beer.
What?
In the back.
With alcohol. Ah, yeah. You look in the back.
แม็กสิงหา แม็กลีโอเบียร์ช้างเบียร์ คือที่นี่เขามีเบียร์ไทยหมดทุกอย่างเลย ที่เรานิยมกินกันที่บ้านนะคะ ดื่มหมดที่บ้าน